มาทะเลทริปนี้เราก็พกอาหาร Tiny Kingdom มาด้วยนะคะ เด็กๆก็คือถูกใจกันมาก มาปรุงข้าวมื้อเย็นให้ยูโดกันค่ะ รอบนี้ก็คือยูโดหิวข้าวมื้อเย็นแล้วนะ ก็คือกำลังตักให้เด็กๆเลย ก็เอาไปเลยคนละ1ช้อนนิดๆ นี่เลย ยูโดก็คือได้กลิ่นปุ๊บก็คือรีบออกจากกรงมาเลยค่ะ เพราะว่าอยากกินแล้วหิวข้าวดูสิ อดใจรอไม่ไหวแล้ว คือฉกไปแล้ว1อันนั่นเอง แล้วก็ตึงมา แต่ตึงไม่กล้าออกค่ะ ตึงก็ได้แต่ดมๆ แล้วก็เอาสแน็คขนมอ่ะหักๆให้เด็กๆด้วย เพราะว่าจะได้มีของเคี้ยวตอนกลางคืนก็หักๆใส่ให้ แล้วก็ไปให้เด็กๆในกรงกันเลย ที่เราเลือก Tiny Kingdom มานะคะ เพราะว่ามียาคาค่ะที่ช่วยดับกลิ่น เผื่อคนอื่นที่เขาไม่ค่อยได้เลี้ยงแกสบี้อย่างเงี้ย เขาจะไม่ชินกลิ่นหญ้าหรือกลิ่นอะไร เราก็เอาตัวนี้มาช่วยค่ะ เพื่อช่วยลดกลิ่นมูลของน้องนั่นเอง แต่ว่าจริงๆแล้วเด็กๆไม่มีกลิ่นนะ สำหรับคนที่เลี้ยงก็จะเข้าใจกันดีว่าเด็กๆไม่มีกลิ่น ตอนนี้ก็เติมสต็อกแล้วนะคะ แล้วก็1แถม1เหมือนเดิมเลย กดที่ตะกร้าตรงนี้ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เลยอาหาร Tiny Kingdom